สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI รายการที่จะช่วยคุณสแกนหาโอกาสในวันที่โลกการเงินเปลี่ยนทิศ ผมทีโอครับ
และมินตราค่ะ ทีโอคะ ย้อนกลับไปปีที่แล้ว ทุกคนตั้งความหวังไว้สูงมากว่าดอกเบี้ยต้องลงแน่ ๆ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก จริง ๆ ดูเหมือนดอกเบี้ยสูงจะยังอยู่กับเรายาวกว่าที่คิด จนนักลงทุนเริ่มใจเสียกันหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับมินตรา ยุคเงินถูก Easy Money มันจบลงแล้วจริง ๆ ข้อมูล เอ ไอ ของเราชี้ชัดว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีแห่งการคัดกรองตัวจริง เพราะบริษัทที่อยู่ได้ด้วยการกู้เงินราคาถูกมาหมุนเวียน จะเริ่มเผชิญกับภาวะเงินฝืดในมือตัวเองครับ
แล้วหุ้นแบบไหนล่ะคะ ที่จะกลายเป็นผู้รอดชีวิต และสร้างผลตอบแทนได้ในสภาวะแบบนี้ มินตราได้ยินคำว่า cash is king กลับมาหนาหูอีกรอบแล้วค่ะ
ถูกต้องครับมินตรา หุ้นที่จะรอดกลุ่มแรกเลยคือ หุ้นที่มีเงินสดล้นมือ cash rich companies เพราะบริษัทเหล่านี้ต้องง้อเงินกู้ แถมยังได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น ในการนำเงินสดไปพักไว้ในตราสารหนี้ระยะสั้น เพื่อกินดอกเบี้ยสูงๆได้อีกด้วย
อ๋อ เหมือนกับกลุ่ม Big Tech หรือบริษัทที่ Net Cash Position เป็นบวกใช่ไหมคะ แต่ทีโอคะ หุ้นกลุ่ม Value Stock หรือหุ้นคุณค่าที่มีหนี้ต่ำและปันผลสม่ำเสมอ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
แน่นอนครับมินตรา สิ่งที่ต้องดูเป็นพิเศษในปี สองพันยี่สิบหก คือ interest coverage ratio หรือความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยครับ บริษัทไหนที่กำไรจากการดำเนินงาน EBIT สูงกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายหลาย ๆ เท่า บริษัทนั้นคือที่ปลอดภัยสำหรับเงินทุนครับ
อีกกลุ่มที่มินตราอยากชวนคุยคือหุ้นกลุ่ม Banking ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แม้ดอกเบี้ยจะสูง ซึ่งดีต่อส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ย NIM แต่เราต้องระวังเรื่อง NPL หรือหนี้เสียด้วยไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แบงค์ที่จะรอดคือแบงค์ที่มีฐานลูกค้าแข็งแรง และตั้งสำรองไว้สูงครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกผู้ชนะจริง ๆ ในยุคดอกเบี้ยสูง ผมขอมองไปที่กลุ่ม utilities หรือกลุ่มบริการพื้นฐานที่มีอำนาจในการปรับราคาตามเงินเฟ้อได้ pricing power ครับ
สรุปว่าสูตรสำเร็จของหุ้นที่จะรอดในปี สองพันยี่สิบหก คือ หนึ่ง. เงินสดเยอะหนี้น้อย สอง. มีอำนาจต่อรองราคา และ สาม. กระแสเงินสดจากการดำเนินงานต้องเป็นบวก Free Cash Flow สินะคะ
เป๊ะเลยครับมินตรา ปีนี้ไม่ใช่ปีของการไล่ซื้อหุ้น story สวย แต่เป็นปีของการซื้อหุ้นงบสวยของจริงครับ ยิ่งดอกเบี้ยค้างฟ้านานเท่าไหร่ พื้นฐานของบริษัทจะยิ่งเป็นตัวตัดสินผู้ชนะครับ
ฟังแล้วต้องรีบกลับไปเปิดงบการเงินดูด่วนๆเลยค่ะ ใครอยากให้ FinSight AI ช่วยสแกนหุ้นรายตัวตามเกณฑ์ที่ พี ที โอ บอก คอมเมนต์ชื่อหุ้นทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจัดให้ใน EP หน้าค่ะ
ขอบคุณมินตราครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า มาดูกันว่า เอ ไอ ของเราจะตรวจพบโอกาสในสินทรัพย์ไหนต่อ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ